สวัสดีค่ะ สาวโรงงานกลัวถูกไล่ออกหลังหยุดงานไปผ่าตัดยอมฝืนเดินเท้าไปทำงาน สามสิบห้า กิโล วันที่ เจ็ด กรกฎาคมมีรายงานว่าพบหญิงสาววัยกลางคนเดินเท้า เดินเท้าออกจากบ้าน ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มุ่งหน้าสู่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ เพื่อที่จะมาทำงานระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ทางด้านพลเมืองดีจึงพาขึ้นรถจักรยานยนต์มาส่งที่บ้านคลองลัง ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อสอบถามว่าจะไปที่ไหน หญิงคนดังกล่าวมีสภาพอิดโรยไม่พูดอะไร พบบัตรประจำตัวผู้ป่วยและพบยารักษาโรคประจำตัวจำนวนหนึ่ง จากนั้นหญิงคนดังกล่าวได้ลุกเดินหนีไปตามถนน ต่อมาจึงได้ประสานไปยังญาติเพื่อที่จะได้มารับตัวกลับบ้าน จากนั้นหญิงคนดังกล่าวได้เดินข้ามถนน สามศูนย์สี่ ไปนั่งอยู่ที่หน้าธนาคาร และได้เดินข้ามถนนไปมา ขณะนั้นลูกชายของหญิงคนดังกล่าวได้เดินทางมารับ และได้ต่อว่าแม่ด้วยความโมโห เพราะแม่ได้หนีออกจากบ้านเพื่อที่จะมาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ลูกชายของหญิงคนดังกล่าวเผยว่าแม่ได้หายออกจากบ้าน ญาติพากันตามหาแต่ไม่พบจนกระทั่งพบแม่เดินอยู่บนถนน ก่อนหน้านี้แม่ประสบอุบัติเหตุผ่าตัดม้ามทางโรงงานให้พักรักษาตัว คาดว่าแม่กลัวจะถูกไล่ออก เพราะหยุดงานอย่างไม่มีกำหนด จึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อที่จะมาทำงานที่เดิม ตนเสียใจและโมโหที่แม่ต้องหนีออกจากบ้านเดินมาโดยไม่บอกกับลูกๆ ซึ่งอยู่ด้วยกันมาสามคนแม่ลูกทางบ้านก็ไม่ค่อยมีเงินมากนัก ตนขี่จักรยานยนต์มารับแม่ไม่มีเงินติดตัวมาแม้แต่บาทเดียว ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนแผลผ่าตัดที่หน้าท้องจะหายเป็นปกติ และหากแม่หายดีแล้วก็ไม่รู้ว่าทางโรงงานจะรับแม่ให้มาทำงานอีกหรือไม่ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ